ยังอยู่ในพื้นที่สงขลานะคะ โดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ขับเคลื่อนกองทุนหมู่บ้านมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนปี 2567 ค่ะ แก้ปัญหาหนี้นอกระบบหนี้ครัวเรือนเผยรัฐบาลใหม่ค่ะ ดันให้เป็นกลไกซอฟต์พาวเวอร์เพื่อยกระดับฐานเศรษฐกิจฐานรากค่ะ วันนี้ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลา สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ จัดกิจกรรมกองทุนหมู่บ้านมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน และการประชุมเชิงปฏิบัติการ เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองภาคใต้ โดยนางสาวจิราพร สินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน มีผู้แทนคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองระดับจังหวัด และอำเภอใน 14 จังหวัดภาคใต้เข้าร่วมกว่า 1,000 คน ด้านนางสาวจิราพร สินธุไพรกล่าวว่ากองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง เป็นนโยบายสำคัญที่รัฐบาลเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. 2544 เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนในหมู่บ้านและชุมชนเมืองสำหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาอาชีพ สร้างงานเพิ่มรายได้ และลดรายจ่าย รวมทั้งส่งเสริมและพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนเมืองให้มีขีดความสามารถในการจัดระบบและบริหารจัดการเงินทุนของตนเอง โดยรัฐบาลได้จัดสรรเงินให้แก่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแต่ละแห่ง แห่งละ 1 ล้านบาท อีกทั้งยังเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ แนวทางข้อเสนอแนะ และปัญหาอุปสรรคต่างๆ ของเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง เพื่อให้กองทุนและชุมชนเมืองต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ได้มีโอกาสส่งต่อแนวคิดการบริหารสู่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอื่นๆ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนะคะก็ได้มีการพัฒนาและปรับปรุงการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากมุ่งเน้นสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนส่งเสริมการออมการสร้างวินัยทางการเงินให้แก่ประชาชนในชุมชนซึ่งหลังจากนี้ค่ะทางรัฐบาลใหม่ที่พรรคเพื่อไทยยังคงเป็นแกนนำจะวางแผนเพื่อให้กองทุนหมู่บ้านเป็นตัวขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์แก้ปัญหาหนี้นอกระบบลดภาระหนี้ระดับครัวเรือนพร้อมยกระดับเศรษฐกิจฐานรากสู่สังคมไทยอย่างยั่งยืนค่ะ
ของกิจกรรมที่มีทั้งการเสวนานะคะให้ความรู้ในเรื่องของหนี้นอกระบบด้วย แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือมีกิจกรรมเวิร์กช็อปที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนคนที่เกี่ยวข้องกับกองทุนหมู่บ้านนะคะที่ทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ 20 กว่าปีที่แล้วทั้งตัวแทนเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านเองก็ตาม หรือว่ากรรมการกองทุนหมู่บ้านเนี่ยได้มีส่วนในการที่จะให้ความเห็นข้อเสนอแนะในการจะพัฒนายกระดับกองทุนหมู่บ้านให้ตอบโจทย์พี่น้องประชาชนได้มากที่สุดในอนาคตค่ะ อ๋อคือต้องเรียนว่าภารกิจเฉพาะหน้าในขณะนี้ก็คือกองทุนหมู่บ้านเนื่องจากว่ามีสมาชิกกองทุนทั่วประเทศอยู่ประมาณ 13 ล้านคนนะคะแล้วก็มีเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านที่เข้มแข็งมีกรรมการกองทุนหมู่บ้านที่เข้มแข็งก็เป็นหนึ่งในกลไกในการรับสมัครลงทะเบียนซอฟต์พาวเวอร์ก็คือสำหรับพี่น้องประชาชนที่สนใจอยากจะ upskill reskill ในสาขาต่างๆ 11 สาขากองทุนหมู่บ้านก็จะอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนให้นะคะนี้ในอนาคตเนี่ยก็ต้องมาดูว่าจะมีโครงการอะไรที่กองทุนหมู่บ้านสามารถที่จะทำเพื่อจะช่วยในการที่จะเพิ่มศักยภาพในการยกระดับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ได้บ้างค่ะก็คงต้องคุยกันต่อเนื่องในกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ต่อไปค่ะสำหรับนโยบายในอนาคตก็คงต้องรอความชัดเจนกับการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ต้องรอให้พรรคร่วมรัฐบาลได้พูดคุยกันเพื่อจะกำหนดทิศทางการทำนโยบายร่วมกันต่อไปแต่ฉันเชื่อมั่นนะคะว่าด้วย DNA ของพรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจฐานรากให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศก็ต้องขับเคลื่อนนโยบายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่คนตัวเล็กตัวน้อยของเราพี่น้องประชาชนกลุ่มเกษตรกรกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยอย่างต่อเนื่องแน่นอน
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้เยี่ยมชมบูธต่างๆ อาทิบูธให้การให้คำปรึกษาเพื่อแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ บูธคลินิกแก้หนี้ และบูธจากสถาบันการเงิน และพูดคุยกับสมาชิกกองทุนต่างๆ ประกอบด้วย กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ เกษตรตำบลนาหมอศรีกลุ่มผลิตภัณฑ์น้ำพริกบ้านโฮจากกองทุนหมู่บ้านโฮค่ะ กลุ่มผลิตภัณฑ์ผ้าทอจากกองทุนหมู่บ้านสะพานพราเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็น FC ติดตามรัฐมนตรีจาก TikTok ได้เดินทางมาให้กำลังใจนางสาวจิรภา ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองค่ะ